ให้กลายเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงและก็ห่างไกลในการพบแพทย์อีกเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญนะครับแขกรับเชิญของผมนะครับเรียนเชิญคุณอนงค์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอนงค์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน
<laughs> ครับเรียนเชิญนะครับคุณอนงค์ครับ
ก่อนอื่น ค่ะก่อนอื่นหนูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็ชื่ออนงเดชสอนค่ะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสค่ะ ก็คือพี่ดาวสุพิชยาศรีมุกดานะคะ ภายใต้โค้ชพี่พี่เอกพี่กุ้งค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณโค้ชพี่หมออูโค้ชพี่จ๋านะคะ แล้วก็อาจารย์โค้ชอัครปรมัน อาจารย์โค้ชไอซีค่ะ แล้วก็คนที่ขาดไม่ได้เลยคือขอบคุณพี่บิ๊กค่ะ ที่นำโดทล่ามาให้คนไทยทุกคนได้รู้จักค่ะ ก็ คือประมาณเกือบปีแล้วค่ะ ที่หนูมีปัญหาเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกเนาะค่ะ มีเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น แล้วก็ทีนี้ ก็หนูไปหาคุณหมอค่ะ หาหลายที่ค่ะ ทุกโรงพยาบาล ที่เอกชนที่ไหนบอกว่าดีหนูไปหมดค่ะ แล้วก็พอไปแล้วคือไม่ว่าจะเป็นการได้เอ็กซเรย์ เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ อะไรต่างๆ ก็เสียเงินไปเยอะเนาะ แล้วก็หมอที่ไหนบอกว่าดีหนูก็ไปค่ะ แล้วไปไปทุกที่ค่ะ กินทั้งยาหมอ กินทั้งยาหมอปัจจุบันโบราณอะไรต่างๆ กินหมดแล้วเพราะเราอยากหายค่ะ จนถึงขั้นที่มันก็หนักคุณหมอเลยนัดว่าขอให้ผ่าตัดนะ จนนัดผ่าตัดค่ะ เมื่อประมาณเดือนมิถุนายนค่ะ แล้วก็ด้วยความที่ตัวหนูเองอ่ะ หนูก็คือมีเคสผ่าตัดในร่างกายหลายอย่างแล้ว แล้วก็หนูก็ไม่อยากผ่าตัดแต่หนูปวดปวดมากค่ะ ปวดจนแบบ คือบางครั้งคือหายใจแล้วก็เจ็บนะคะ หมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยเป็นหนักมาก แล้วก็มันมีอาการชาปวดชาตั้งแต่ต้นขาไปถึงปลายเท้าค่ะ ก็เป็นหนักถึงขั้นเดินไม่ได้นะบางครั้ง แล้วก็รักษามาต่อเนื่อง จน หนูคิดตัดสินใจตัดเชือกค่ะ คือโอเคหนูไม่ไม่ผ่าตัด โทรไปยกเลิกกับคุณหมอค่ะ ขอไม่ผ่าตัดหนูยกเลิก แล้วก็หนูรักษาตามอาการหนูไปทุกๆที่หลายๆที่ค่ะ ไปถึงไกลสุดถึงขั้นไปที่สิงห์บุรีค่ะ ก็คือเพราะความอยากหาย จนมีวันหนึ่งหนูได้มารู้จักกับ Essential Oil doTERRA เราเนี่ยค่ะ ก็หนูได้เอาไปลองใช้ทดลองดูใช้แล้วก็คือมีทั้งกินทั้งทา อาการก็ดีขึ้นนะคะ ทรงตัวมาอยู่ระดับระยะหนึ่ง จนมาอีกวันหนึ่งค่ะ อยู่ๆมันเจ็บขึ้นมาหนักหนักมากค่ะ หนักถึงขั้นหนูเดินไม่ได้เลย ชนิดที่ว่ายืนอยู่ในลิฟต์เฉยๆนะคะ ชั้นยี่สิบสี่ไปถึงแค่ข้างล่างค่ะ หนูก็ฟุบแล้ว มันไม่เดินไม่ได้ค่ะ มันต้องต้องแบบคือต้องนั่งเลยค่ะ ไปต่อไม่ได้ แล้ววันนั้นก็คือด้วยความที่หลายๆท่านแชร์เกี่ยวกับ oil ของเคสหมอนรองกระดูกนะคะ แชร์หลายๆท่าน หนูก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ หนูใช้ตามอาการนะคะ ใช้ตามอาการก็คือหนูใส่ดิบบูไปเลยค่ะครึ่งขวด ใส่ดิบบูครึ่งขวด balance หนึ่งขวดค่ะ แล้วก็มีโคเพบ้าด้วยประมาณยี่สิบหยด แล้วก็ผสมในขวด ขวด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 ปั๊มขวดปั๊มนะคะขวดแก้วหัวปั๊ม สามสิบ มิลลิลิตร ส่วนที่เหลือหนูก็ใส่ coconut oil ค่ะ ก็หนูใช้อย่างนั้นคือทาเช้าเย็นค่ะ ทาเช้าเย็นแล้วก็ตามแนวกระดูกสันหลังด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกินด้วย oil กินก็จะมีของดีๆอาภา มีโคเพบ้าค่ะ และก็อีก oil หลายตัว oil พื้นฐานแล้วที่เรากินต่อเนื่องนะคะ หนูก็จะกิน ก็หนูใช้อยู่อย่างเงี้ย หนูใช้อย่างเงี้ยสองสองวันแรกหนูรู้สึกได้ว่าหนูเดินได้มากกว่าห้านาทีค่ะ ก็คือจากที่หนูอยู่ชั้นยี่สิบสี่ลงไปแค่ข้างล่าง หนูก็กลายเป็นชั้นยี่สิบสี่ลงไปถึงที่ลานจอดรถได้ค่ะ อันนี้หนูก็เริ่มยิ้มแล้วค่ะ คือมันดีใจหนูเดินได้แล้วค่ะ แล้วจนมีประมาณวันที่สามที่สี่เริ่มเริ่มมีอาการแบบดีขึ้นเยอะ คือหนูไปเดินเดินแล้วก็ยืนคุยโทรศัพท์ค่ะ ก็ลืมตัวค่ะ ลืมตัวจนมาคุยจบแล้วหนูมาดูนาฬิกาทีอ้อมันเกินครึ่งชั่วโมงค่ะ น้ำตา น้ำตาตกในนะคะ ด้วยความที่คือหนึ่งเราเจ็บมากจนแบบคือเราหนูเดินไม่ได้จริงๆค่ะ คือหายใจหนูก็เจ็บ หายใจก็เจ็บ นอนอยู่พลิกตัวหนูก็เจ็บ และแม้บางครั้งบางครั้งนะคะ ที่แบบมันทรมานสุดๆ คือ แล้วห้องน้ำเนาะบางทีเราแค่ก้ม คือทำความสะอาดร่างกายเราเนี่ย เราก็เจ็บแล้ว คือมันมันทรมานสุดๆค่ะ แล้วการที่เราจะออยนะคะ หลายท่านถ้าบางท่านที่ไม่อาการไม่หนักสามารถที่จะลดปริมาณการผสม oil ลงได้หรือตามอาการได้นะคะ แต่ของหนูมันอาจจะใช้ปริมาณเยอะเพราะณตอนนั้นหนูใช้ปริมาณตามอาการค่ะ อาการความเจ็บปวดของหนูที่มีอยู่ ก็คือหลังจากที่ประมาณ สามสี่ วันมันหนูเดินได้เกินครึ่งชั่วโมงเนาะจนณปัจจุบันเนี่ยหนูเดินได้เป็นเกือบปกติร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็คือมันเหลือแค่ว่าหัวปลายเท้าหนูค่ะ หัวแม่เท้าหนูยังเป็นเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงอยู่ค่ะ ก็คือมันเดินเท้าเปล่าไม่ได้ แล้วก็เดินรองเท้าคีบไม่ได้ค่ะจะเดินได้เฉพาะรองเท้าหุ้มส้นค่ะ ก็ต้องบอกว่ามันตื้นตันนะคะ มันเราได้ชีวิตใหม่ เราได้ชีวิตใหม่ คนที่เดินไม่ได้จะเข้าใจ คนที่เป็นจะเข้าใจค่ะว่า คือเราเป็นกึ่งอัมพาตขนาดนั้น แล้วเรากลับมาเดินได้ มันความรู้สึกนี้มัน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 พูดไม่ออกนะมันดีใจค่ะหนูต้องบอกว่าหนูขอบคุณค่ะ ขอบคุณโดทล่าที่สร้าง Essential Oil มาให้คนในโลกนี้ได้มีสุขภาพดี แล้วก็ส่งต่อให้กับผู้คนอีกมากมาย แล้วก็ขอบคุณผู้เปิดโอกาสทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาส ขอบคุณโค้ชแล้วก็ขอบคุณผู้ที่ได้แบ่งปันข้อมูลดีๆ ให้หนูได้นำมาใช้ แล้วก็ประยุกต์การใช้ oil แล้วก็จนนำมาสู่การมีสุขภาพดีกลับมาเดินได้อีกครั้งเนาะในชีวิตหนูค่ะ ต้องขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ